สวัสดีจ้าเมื่อนี้ก็จะพาเลาะทงเลาะทงไฮทงหน้านาแรงพามาแย่ไข่มดแดงแล้วเมื่อนี้ร้านหน่อยก็มานำเมื่อนี้รู้สึกว่าอากาศจะดีแน่ แต่ว่าเอาอยู่ เสียงแดดก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นล่มนะเมื่อนี้สีล่มล่มๆเลยพากันออกมาหาแย่ไข่มดแดงพอได้กินบ้านเฮาบ้านนอกคอกหน้าก็หาก็พอได้กินอยู่พี่น้องขั้นบ่ข้านขั้นข้านก็บ่ได้กินแล้วขั้นข้านก็ได้ซื้อเพิ่นแม่นบ่พี่น้องน้อยๆนี่บอกให้อยู่บ้านก็ก็บ่อยู่แล้วแล่นนำว่ามันสิเมื่อยก็แล่นนำเมื่อม่วนแท้ๆก็ใครก็เพิ่นอยู่บ้านดอกคันอยู่บ้านก็เล่นแต่โทรศัพท์ได้หลายเติบเลยล่ะอยู่ถังก็ได้แต่ว่า นี่ก็เพิ่นจะไปแย่มันพ่อแล้ว อืมกำลังสิกลับบ้านนี่กำลังจะกลับบ้านเนาะเพราะว่าได้หลายล่ะก็จะกลับตัวเมื่อหน้าจังมาแย่ใหม่พี่น้องเอ้ยนี่นะนี่มีน้ำทางนี่ก็มีแต่กกมะม่วงนี่ก็มีแต่กกม่วงห้างมดแดงก็จะอยู่จังสีละเพราะว่าเฮาปลูกกกม่วงใบหลายเนาะน้ำคันเทนาเออเอาเอาเบิ่งอุ้ยอุ้ยค่อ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 ยเออไข่ไข่เว้ยบุญมันพี่น้องอุ้ยห้างนี้อุ้ยโยดลงปุ่นน่ะปุ่นน่ะปุ่นน่ะอุ้ยห้างนี้หลายๆเนาะปุ่นน่ะอู้อู้อู้อุ้ยเยอะคอยนี่โอ้ยเหียซ้ำ
เข้าตาดิ
เข้าตาบ่โอ้ยเฮ็ดก็เป็นกระสอบน่าสิไข่น่ะปุ่นน่ะปุ่นน่ะอุ้ยมาเท่บัดเนี้ยมาเท่อุ้ยโอ้ปุ่นน่ะปุ่นน่ะตัดก็เก่งเด้เพื่อจะได้กินเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องปัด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 
อุ้ยบาทหนึงเนาะ
อืมบาทหนึ่ง
บาทหนึงตัวนี้อุ้ย
อืมเดี๋ยวบักหลายนึงไปใช้ละบาดน้ำก่อน โอ้ยเมื่อยโอ้ยนี่บอกโอ้ยขวดมีน้ำเนี่ยเนี่ยแง่ไข่มดแดงจ้า พักผ่อนแง่แต่แน่ล่ะก็พักผ่อนมาเลือกคือเฮาบ่ได้ใส่แป้งนะจ้ะเป็นไข่มดแดงแบบว่าเฮาเลี้ยงไว้ตามไร่ตามนาบ่กล้าใส่อันแป้งเพิ่นว่ายินเพิ่นว่าถ้าใส่แป้ง อันย่านเพิ่นบ่ไข่อีก เพิ่นเป็นหมันเขาเจ้าว่ายินแต่เขาเจ้าว่าแต่ว่าบ่พี่น้องคนซ่อนนำบ่มาเก็บไปขายเนาะพี่น้องซ้ำนี่เด้50บาทคันถ้าซ่าอยู่ท้องตลาดหลายคักแม่เป้งก็หลายซิมก่อนเดี๋ยวไปแกงใส่ผักหวานได้ไข่มดแดงแล้วสิไปหาผักหวานขึ้นโคกหาผักหวานเด้อบัดหวานใส่แม่น้ำจักหน่อย โอ้ย แม่เป้งแม่เป้งจังสิเลือกต่างหากบัดเมื่อฮอดบ้านก็จังสิเลือกต่างหากนะพี่น้องตอนนี้เลือกเอาแม่เพิ่นออกก่อนเอาแม่เพิ่นไปเลี้ยงต่อเนาะเลี้ยงแม่เพิ่นต่อถ้าเฮามาเฮ็ดอยู่เรือนเอาบัดไปเอาแม่มันทิ่มเฮาก็เอาขึ้นกับต้นไม้เลยต้นไม้เลยต้นไม้ต้นเก่าเดี๋ยวอีกตามอาทิตย์ก็มาเอาอีก จ้ะบ่สะออนน้ำข่อยบ่นี่แต่ไข่ตรงๆ เวลาอันบ้านเฮาหาอยู่หากินก็พอได้กินอยู่คันฝนตกมาก็แห้งสิไข่อันนี้ฝนบ่ทันตกจักเทื่อเด้ทางอำเภอนาตาลจังหวัดอุบล แต่ว่าจังหวัดอุบลก็ตกเป็นบางหม่องก็ตกแห้งอยู่ดอกเพิ่นว่าลำหม่อง แต่ว่าอำเภอนาตาลนี่บ่ทันตกจักเทื่ออำเภอนาตาลอำเภอเขมราฐบ่ทันตกจักเทื่อ。